นี่เหรอรถ สองพันสิบสอง รถตู้ สองจุดเจ็ด ราคาโคตรถูก โคตรคุ้ม รับประกันสูงสุดถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์มือสอง มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถ TOYOTA COMMUTER นะครับ เป็นตัว สองจุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าติดแก๊สมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ความสวยจะเป็นยังไง ไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ เรามาดู TOYOTA COMMUTER สองจุดเจ็ด กันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้นะครับ มีการติดแก๊สมาแล้วนะครับ สามารถวิ่งได้อีกยาวๆนะครับ เพราะว่าทางเรามีรับประกันนะครับ สูงสุดถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนั่นเองครับ รถตู้คันนี้นะครับมาในสีขาวนะครับ ภายนอกของเขาด้วยโครงบอดี้ต่างๆนะครับ ก็สวยนะครับ เดิมๆแน่นอน เพราะทางเรามีรับประกันรถชนหนักจมน้ำหรือกลับไมค์ครับ มาในส่วนของไฟนะครับ คันนี้ไฟเป็น multi-reflector นะครับ แล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ซึ่งใหม่มากๆนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับสำหรับรถตู้ หน้าของรถตู้นะครับเขาจะมีความสั้นนะครับ มีความมน ซึ่งตอบโจทย์แน่ๆครับในการขับรถ โอเคครับ มาในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของประตูเลยนะครับ รถตู้เนี่ยครับก็จะมีในส่วนของเรื่องช่วงหน้า แล้วก็ช่วงแก้มที่สั้นมากๆนะครับ แล้วก็มาในส่วนของประตูเลย ประตูนะครับเป็นประตูเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ เพราะว่าประตูด้านซ้ายครับ ประตูด้านขวาครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆแน่นอนไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ กระจกตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีรถนะครับ แล้วก็เป็นปรับพับไฟฟ้าด้วยครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นในส่วนของเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ตัวนี้สามารถเติมเบนซินนะครับควบคู่กับแก๊สได้นะครับสำหรับรถตู้คันนี้ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อคันนี้เป็นล้อกระทะนั่นเองครับ ล้อกระทะนะครับ เพื่อเอามารองรับน้ำหนักได้อย่างดีนะครับ แล้วก็มีฝาครอบให้ คันนี้นะครับเป็นขอบ สิบห้า ครับ รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ ครับ และมาในส่วนของประตูเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับ เปิดก็สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ก็จะมีความกว้างมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เดินขึ้นลงนะครับ ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่ารถตู้คันนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบไหนครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้ก็ออกแบบมาได้ลงตัวนะครับเป็นปกติของรถตู้อยู่แล้วนะครับไฟนะครับเป็นลักษณะของ แนวตั้งนะครับแล้วก็แบ่งสีได้อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกนะครับไฟเบรกก็ให้มาถึงสามจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟด้านซ้ายไฟด้านขวาแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับกระจกนะครับมีการติดตั้งมาเพื่อให้ดูว่ารถคันนี้นะครับสามารถมองได้ ทั่วทุกมุมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ Toyota ยังอยู่นะครับภายในกระจก ท้ายนะครับก็สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าประตูของเขาใหญ่โตมโหฬารมากนะครับโดยที่วัดจากผมเป็นหลักนะครับโอ้โหผมนี่ดูเล็กไปเลยนะครับอ่ะ เปิดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นก๊าซ ซี เอ็น จี นะครับถึงสองถังเลยนะครับก็วิ่งได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คต่างๆนะครับแล้วก็น็อตฝาหลังนะครับอันนี้ไม่มีการขยับแน่นอนนะครับเป็นเดิมๆจากโรงงานแน่นอน แล้วก็มาดูในส่วนของพื้นที่เก็บด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามีก๊าซอยู่นะครับก็จะไม่ไม่ค่อยสามารถนะครับที่จะเก็บของได้ว่าสามารถพับเบาะนะครับเพื่อเก็บได้นะครับเป็นรถตู้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับของรถตู้ว่าจะกว้างขนาดไหนครับ เอาละครับเข้ามาในสู่ของด้านในนะครับโอ้โหรถตู้ก็จะมีความสูงเล็กน้อยนะครับ เข้ามานะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับโอ้โหออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับเวลาขับไปไหนไกลๆนะครับสามารถที่จะนั่งสบายแน่นอนเพราะเบาะของเขานะครับมีการโอบรัดตัวเล็กน้อยแล้วก็นั่งได้สบายนะครับเรื่องของความสะอาดนะครับก็สะอาดมากๆนะครับรถตู้ โอเคครับกุญแจของเขาเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถกดปลดล็อกแล้วก็กดล็อกได้นะครับภายในกุญแจดอกเดียว เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่ารถตู้คันนี้นะครับมีทั้งเติมน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็สามารถเติมก๊าซได้นะครับเป็นตัว ซี เอ็น จี นะครับก็ สามารถวิ่งได้ ไกลๆแน่นอนครับผม มาในส่วนของด้านพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับแล้วก็ สามารถบีบแตรได้นะครับตามปกติของรถทั่วไปแตรดังแน่นอนครับ เลขไมล์ของเขานะครับเลขไมล์ของเขาวิ่งมาเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรือนไมล์ของเขาเป็นสีส้มๆนะครับด้านคอนโซลบ้างครับคอนโซลหน้าของเขานะครับมีการออกแบบมาให้สามารถวางของได้จริงนะครับก็วางไว้นะครับก็จะอาจเลื่อนๆนิดนึงนะครับก็เอาแผงกันลื่นนะครับมาติดเล็กน้อยก็ใช้ได้ใช้งานได้แน่นอนครับ แล้วก็ด้านเครื่องเสียงนะครับ สามารถฟังเพลงได้นะครับ อ่าผมเปิดให้ฟังเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นวิทยุนะครับอาจจะไม่มีคลื่น โอเคนะครับก็สามารถเล่น ซีดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของแอร์บ้างครับ แอร์ของเขาออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่ช่องด้านหน้านะครับ แล้วก็มีช่องใส่ของเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ สามารถใส่รีโมทได้นะครับ ด้านแอร์บ้างครับ แอร์ก็จะมีให้ถึง ห้า โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางแอร์นะครับ แล้วก็พวกไล่ฝ้าต่างๆนะครับ ก็สามารถควบคุมได้ในแผงแอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาแอร์นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะติดกับตัวคอนโซลเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเล็กๆนะครับ ถุงหุ้มเกียร์ก็สภาพยังใหม่นะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ ก็ไม่มีการถลอกนะครับ ถือว่าเป็นรถ รถตู้ COMMUTER นะครับ สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสอง นะครับ สภาพยังสวยมากๆนะครับ ส่วนถัดมานะครับ เป็นเรื่องของที่บังแดดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยาวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับ สามารถใช้งานได้แล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ พวกหลังคานะครับ พรมหลังคาก็ยังสะอาดใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เพิ่งมีการติดฟิล์มมานะครับ ก็เปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับสำหรับรถตู้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับว่ามีพื้นที่กว้างขนาดไหนนะครับสำหรับรถตู้คันนี้ครับ เอาเลยครับ มาด้านในของรถตู้นะครับ เป็นตัว COMMUTER สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสอง นะครับ ด้านในของเขากว้างมากๆนะครับ โอ้โห ผมนั่งนี่สบายมากเลยนะครับ ถ้าพูดดีๆนี่คือผู้บริหารดีๆนี่เองนะครับ รถตู้คันนี้นะครับทำเป็นเบาะผ้านะครับ นุ่มนวลแล้วก็ค่อนข้างนิ่มมากๆนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะสี่แถวด้วยนะครับ โอ้โห พูดได้เลยนั่งเกิน สิบสี่ สิบห้า คนได้แน่นอนครับ เรื่องของความเย็นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับ ว่ามีความเย็นนะครับ ทั่วถึงแน่นอนนะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดแรกนะครับ สาม แอร์ จุดของผู้โดยสารนะครับ ก็มีอีก สาม แถวเหมือนกันนะครับ โอ้โห บอกได้เลยนะครับ สบายๆมากๆนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของเรื่องเบาะนะครับ เบาะนี่พูดได้เลยนะครับ เป็นเบาะเดิมๆนะครับ แล้วก็มีการทำความสะอาดนะครับ เบาะยังสวยไม่มีขาดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ พื้นที่ต่างๆนะครับ ด้านในนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูเลย สำหรับจุดนี้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะกลางนะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ สบายๆเลย มีชุดแอร์ให้นะครับ เพียงแค่เรากดเปิดแอร์เท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่ารถตู้ COMMUTER สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสอง เป็นลักษณะประมาณไหนครับ เอาละครับ เครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ จากโรงงานแน่นอนนะครับ เพียงแค่มีติดก๊าซนะครับ ซี เอ็น จี นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่นะครับ ปีใหม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของก้านวัดกันบ้างนะครับ ว่ามีควันขึ้นมาหรือเปล่าครับ อ่ะเลขไมล์นะครับอยู่เพียงแค่ สองแสน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับก็ไม่เห็นควันลอยขึ้นมานะครับแล้วก็น้ำมันกระเด็นนะครับแทบไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของแผ่นเพจนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆนะครับก็ยังคงพื้นที่นะครับยังคงเดิมอยู่รับประกันได้เลยนะครับว่ารถคันนี้เดิมๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปลองเร่งเครื่องนะครับเพื่อฟังเสียงเครื่องนะครับในระหว่างเปิดขึ้นมากับปิดลงไปนะครับว่าลักษณะจะแตกต่างกันหรือเปล่าครับ เอาละครับขออนุญาตเร่งเครื่องนิดหน่อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับรถตู้ สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสอง นะครับก็ยังอัตราการเร่งนะครับก็ยังไม่แผ่วลงนะครับสามารถมีรอบเร่งในการแซงรถได้อย่างสบายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับแล้วก็ลองฟังเสียงดูว่าห้องเครื่องจะดังออกมาข้างนอกหรือเปล่าครับเอาละครับเมื่อผมปิดนะครับก็โอ้โห ต่างจากเมื่อกี้มากเลยนะครับเมื่อกี้ก็มีเสียงดังค่อนข้างเยอะนะครับพอเราปิดปุ๊บแล้วเราลองเร่งดูครับ นะครับพอเวลาเราเร่งนะครับอัตราการเสียงดังเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับก็ไมค์ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็รู้สึกว่าโอ้รถคันนี้ เก็บเสียงได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยครับโอ้โห สภาพแบบนี้นะครับปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดเจ็ด มีก๊าซให้นะครับโอ้สภาพแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมราคากันเลยนะครับว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับปี สองพันสิบสอง สภาพยังสวยนะครับเดิมๆแน่นอนครับโอ้ย ราคาของเขานะครับเปิดเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับรถตู้ราคาไม่ถึง สี่แสน ครับผ่อนอยู่ต่อเดือนนะครับประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับสำหรับรถตู้ปี สิบสอง นะครับเครื่อง สองจุดเจ็ด เป็นตัว COMMUTER ด้วยครับรถตู้คันนี้นะครับมีรับประกันสูงสุดถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับอย่างเช่น กระจกนะครับหรือที่ปัดน้ำฝนก็ยังรับประกันนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะครับสามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ หากท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกโพสต์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมปอนมาริโอมอเตอร์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปกันแล้ว